ที่น้ำเราหมดแล้วอ่ะเราไปทิ้งกันดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งเราเอาไปใส่บ้านขวดกันดีกว่า ไปไปกัน
โรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัย เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนานักเรียน ให้เป็นต้นแบบด้านกิจกรรม ควบคู่กับการเรียนดีทางด้านวิชาการ หนึ่งในนั้นคือต้นแบบด้านความสะอาด สอดคล้องนโยบายของจังหวัดนครศรีธรรมราช นักเรียนที่นี่ถูกปลูกฝัง ถ่ายทอดความคิด และจิตสำนึกให้รักความสะอาด และเห็นความสะอาดเป็นเรื่องใกล้ตัวนำไปสู่การต่อยอดเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ โดยเน้นให้เด็กคิดเป็น ทำเป็น และต่อยอดได้ รวมถึงการบอกต่อจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
ปกติแล้วผมชอบเข้าร่วมเกี่ยวกับ กิจกรรมความสะอาดหรือว่าความสนุกผจญภัยอะไรแบบนี้ครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดรณรงค์แยกขยะให้ถูกที่ถูกทาง แล้วก็ทิ้งขยะให้ลงถังครับ ช่วยกันเก็บขยะคนละไม้คนละมือครับ เฮ้
หนูมองว่ามันสำคัญมากค่ะ เพราะว่าถ้า ที่โรงเรียนที่บ้านหรือที่ชุมชนเนี่ยมีแหล่งของขยะอาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆได้ เราก็ควรช่วยกันรักษาความสะอาดเพื่อจะไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เพื่อที่จะ ไม่ต้อง เกิดแหล่งเชื้อโรคสะสม แล้วก็ควรช่วยกันเก็บขยะปลูกฝังจิตสำนึก ก็ที่โรงเรียนของหนูก็จะมีการมาพูดทุกตอนเช้า ทุกวันเลยค่ะ ก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องขยะ การรักษาความสะอาด การล้างมือที่ถูกต้องค่ะ สอนคนอื่นแล้วรู้สึกว่าคนอื่นก็จะได้มีความรู้เหมือนกับเรา ก็จะช่วยกันเก็บขยะ เพื่อแบบว่าไม่ให้เกิดแหล่งเชื้อโรคก็แล้วคนที่เราสอนเขาก็จะได้ไปบอกคนอื่นต่อๆไปค่ะ คิดก่อนทิ้งเพื่อส่วนรวม เย้
ก็ตอนนั้นหนูก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้ ไปช่วยเก็บขยะกันตามชุมชนหน้าโรงเรียนหลังโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนก็ตามค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ มีความสุขมากค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดก็ชุมชนหรือว่า ในโรงเรียนของเราก็จะสกปรกแล้วก็จะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ค่ะ ช่วยกันเก็บขยะคนละไม้คนละมือชีวิตแจ่มใส เย้
พวกหนูก็จะเป็นกระบอกเสียง บอกทุกคนในโรงเรียนว่าช่วยกันรักษาความสะอาด และรณรงค์ช่วยกันรักษาความสะอาดภายในโรงเรียนอย่างที่เช่น แยกขยะให้ถูกประเภท หรือเก็บขยะตามที่ต่างๆค่ะ ช่วยกันรักษาความสะอาดกันเยอะๆนะคะ เย้
คือหนูเห็นพี่ๆแกนนำค่ะ และหนูก็เห็นว่าเขาทำเพื่อโรงเรียนแล้วหนูก็อยากทำบ้างค่ะ หากโรงเรียนเราไม่สะอาดเนี่ยนักเรียนหลายคนก็มันทำให้โรงเรียนไม่ค่อยน่าเรียนนะคะคือถ้ามันสะอาดมากก็ทำให้นักเรียน มีช่วยกระตุ้นนักเรียนให้ช่วยได้นักเรียนตั้งใจอยากจะมาเรียนมากขึ้นนะคะการรักษาความสะอาดเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคนทำได้ เย้
รู้สึกดีครับที่ได้เป็นคนที่ช่วยเป็นแกนนำแล้วก็ปลูกฝังคุณธรรม แล้วก็จริยธรรมให้กับเด็กครับ ก็อย่างเช่น การบอกน้องให้รู้ถึงการแยกขยะครับ หรือไม่ก็เป็นการบอกให้น้องๆช่วยกันแยกขยะ โดยการปลูกจิตสำนึกครับ ข้อดีของการแยกขยะคือให้เด็กมีคุณธรรมและจริยธรรมในการแยกขยะครับ เป็นการปลูกจิตสำนึกที่ทำให้เด็กๆมีความแยกขยะที่ถูกต้องครับ อยากให้มีต่อเนื่องครับ เพราะว่าเป็นระเบียบและก็มีความสะอาดมากครับ เราทุกคนควรมีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดช่วยรักษาความสะอาดนะครับ เย้